เรื่องราวร้อนแรงในวงการนางงาม เมื่อ แนท อนิพรณ์ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันสิบห้า ต้องออกมาทวงค่าตัวพรีเซนเตอร์หลักล้านที่ยังค้างจ่ายเกือบปี เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่แฟนคลับนางงามต่างให้ความสนใจอย่างมาก เรื่องราวเริ่มต้นจากคุณอูมผู้จัดการส่วนตัวของแนทได้โพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แชร์เรื่องที่แนทถูก อม ค่าจ้างจากการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าซึ่งกินเวลานานเกือบปีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับเงินคุณอูมได้เปิดเผยว่าลูกค้าได้จ่ายเงินให้กับทางผู้ว่าจ้างตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วแต่เงินกลับไม่ถึงมือน้องแนท แนท อนิพรณ์เองก็ไม่นิ่งเฉยได้รีโพสต์ข้อความดังกล่าวพร้อมฝากข้อความถึง TPN บริษัทจัดการประกวด Miss Universe Thailand ให้ช่วยจัดการเรื่องนี้ด้วยโดยบอกว่าทำงานเสร็จเรียบร้อยแต่กลับไม่มีใครดูแลเรื่องการจ่ายเงินเลย แนทยังได้โพสต์ภาพเบื้องหลังการถ่ายทำพรีเซนเตอร์สินค้าคอลลาเจนแบรนด์หนึ่งของ JKN เพื่อยืนยันว่าเธอได้ทำงานจริงๆและเหนื่อยมากๆกับการทำการบ้านเกี่ยวกับสินค้า แต่เรื่องราวกลับยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกเมื่อน้ำตาล ชลิตา มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันสิบหก ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าทำงานไม่ได้เงินงงซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในวงการนางงาม ล่าสุดแม่ปุ้ยปิยาพรหรือแม่ปุ้ย TPN ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วโดยขอให้น้องแนทติดต่อกลับมาเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม คุณอูมยังได้โพสต์ภาพแชทที่เคยทวงถามค่าจ้างของแนทเพื่อยืนยันว่าได้พยายามติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจเพจจ๊อกจ๊อกได้เปิดเผยความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแม่ปุ้ยซึ่งได้ชี้แจงถึงประเด็นนี้ดังนี้ ทำไมเรื่องการตามเงินให้เด็กถึงไม่มีการแจ้งความคืบหน้า ได้รับแจ้งว่ามีเช็คที่ไม่ผ่าน มีเช็คหลายฉบับที่ไม่ผ่านซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องที่เคยเป็นข่าวแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ในสื่อ ได้ติดต่อไปทาง JKN แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้ จะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาคุยในวันจันทร์ที่สำนักงานใหญ่โรงพยาบาลพญาไท ยืนยันว่าแนทต้องได้รับเงิน ขอให้น้องแนทติดต่อกลับมาเพราะไม่ได้คุยกันเลยในช่วงหลัง สอบถามว่ามีการประสานงานผ่านใคร นี่คือประเด็นที่น่าสนใจและอาจนำไปสู่ข้อถกเถียงคุณคิดว่าใครควรรับผิดชอบในเรื่องนี้และคุณคิดว่าวงการนางงามควรมีมาตรการอย่างไรเพื่อป้องกันปัญหาแบบนี้ในอนาคตมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย